สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างสุขทุกข์กับสิ่งที่เราเรียกว่าขันธ์แล้วก็เป้าหมายของการปฏิบัติธรรม หรือที่เรียกว่าพรหมจรรย์เนี่ยจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาลองแกะดูกันนะคะว่าทำไมสุขทุกข์มันถึงเกิดขึ้น แล้วการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยตามเนื้อหานี้เขามีเป้าหมายเพื่ออะไรกันแน่ เอาละค่ะ เริ่มตรงที่ว่าสุขทุกข์เกิดขึ้นได้ยังไงในเนื้อหาบอกว่ามันเกิดเพราะมีสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้า
ครับผม ขันธ์ห้า
ค่ะ ก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ ถ้าพูดง่ายๆก็คือองค์ประกอบ 5 อย่างทั้งรูปธรรม นามธรรม ความรู้สึก ความจำ การคิดปรุงแต่ง แล้วก็การรับรู้นะคะ
ครับ
ซึ่งในข้อความเนี่ยชี้ชัดเลยนะคะว่า เมื่อรูปมีอยู่ ความรู้สึกสุขหรือทุกข์ในใจย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูป แล้วหลักการเดียวกันนี้ก็นำไปใช้กับช่องทางการรับรู้อื่นๆ อีก 5 ทางที่เหลือด้วย ทั้งหู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ ทุกอย่างที่รับรู้ผ่านช่องทางเหล่านี้ ก็เข้าข่ายเดียวกันหมดเลยค่ะ
ตรงนี้ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากนะครับ คือขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่แนวคิดทางปรัชญานะ แต่ข้อความนี้ระบุเลยว่ามันคือฐานจริง ๆ ที่ทำให้ประสบการณ์ความรู้สึกต่างๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ปรากฏขึ้นมาได้
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ได้ลอยๆมาเอง แต่ว่ามันผูกอยู่กับองค์ประกอบพื้นฐานพวกนี้เลย แบบแยกกันไม่ออกเลยครับ
การเข้าใจฐานตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันจะนำไปสู่คำถามถัดไปว่า เอาแล้วการประพฤติพรหมจรรย์หรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ ในเนื้อหานี้เขาจำลองคำถามเหมือนมีคนจากศาสนาอื่นมาถามนะคะว่า ท่านมาปฏิบัติแบบนี้ต้องการประโยชน์อะไร
ครับ ซึ่งคำตอบที่ให้ไว้ในเนื้อหานี่สั้นมากแต่ลึกซึ้งจริง ๆ คือบอกว่าเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์
รอบรู้ซึ่งทุกข์
ใช่ครับ เนี่ยสำคัญมาก คือมันไม่ใช่แค่การอยากจะหนีทุกข์หรือดับทุกข์เฉพาะหน้าไปวันๆนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจแบบถึงแก่นเลย เข้าใจธรรมชาติสาเหตุของทุกข์นั้นๆ อย่างครอบคลุมจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะว่าเป้าหมายคือความรอบรู้ แต่ว่ามีจุดที่น่าคิดต่อนะคะ คือเนื้อหาเขาขยายไปถึงเรื่องอายตนะด้วย คือตาหู จมูก ลิ้น กายใจ ว่าแม้กระทั่งตาหรือรูปที่เราเห็น การรับรู้ทางตา สัมผัสทางตา หรือความรู้สึกที่เกิดจากสัมผัสไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือแบบว่าเฉยๆก็ตามเนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ต้องรอบรู้ว่าเป็นทุกข์
ครับผม
เอ๊ะ ตรงเนี้ยอาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะคะ คือการต้องไปรอบรู้ความสุขหรือความรู้สึกเฉยๆว่าเป็นทุกข์เนี่ย มันเหมือนเราปฏิเสธความสุขไปเลยหรือเปล่าคะ มันทำงานยังไงคะในมุมนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริงๆ แล้วการรอบรู้ในความหมายนี้นะครับ มันไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความสุข หรือว่าการมองโลกในแง่ร้ายอะไรแบบนั้นเลยแต่มันคือการทำความเข้าใจให้ลึกลงไปถึงธรรมชาติที่แท้จริงของประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
ว่าแม้แต่ความสุขหรือความรู้สึกเฉยๆเนี่ย มันก็ยังอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยง
อ๋อ ความไม่เที่ยง
ใช่ครับ มันเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นจากเหตุปัจจัยต่างๆ ก็คือขันธ์และอายตนะที่เราพูดถึงกันนี่แหละ แล้วมันก็ไม่สามารถให้ความพึงพอใจที่มันยั่งยืนจริง ๆ ได้ การรอบรู้ก็คือการเห็นทะลุสภาวะนี้นะครับ ไม่ใช่การบอกว่าห้ามรู้สึกสุขนะ แต่ให้เข้าใจสุขนั้นตามที่มันเป็นจริงๆ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นการปฏิบัติพรหมจรรย์ก็เลยเป็นกระบวนการฝึกฝนเพื่อให้เกิดปัญญา ให้เห็นตามเป็นความจริงแบบนี้ ในทุกขณะที่เรากำลังรับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจนั่นเองครับ
อืม
ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ จะเห็นว่า นี่มันไม่ใช่แค่ปรัชญาที่แบบว่าซับซ้อนเข้าใจยากนะ แต่มันเป็นการชวนให้เรากลับมาตรวจสอบธรรมชาติของทุกๆ ประสบการณ์เลย ไม่ใช่แค่ความทุกข์ที่มันเห็นชัดๆแต่รวมถึงความสุข
ค่ะ
ความรู้สึกเฉยๆด้วย ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แล้วก็ผูกพันกับสภาวะที่อาจจะนำไปสู่ทุกข์ได้ในที่สุด เป้าหมายคือความเข้าใจที่ครอบคลุมจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าเราฝึกมองเห็นแม้กระทั่งความสุข หรือสภาวะกลางๆเนี่ยผ่านแว่นของความไม่เที่ยง ความเป็นเหตุปัจจัยแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกหรือดำเนินชีวิตไปได้ยังไงบ้าง
โห น่าสนใจมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นสรุปสั้นๆ จากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือทุกข์เนี่ยมันไม่ได้มาลอยๆ เนาะ แต่มันหยั่งรากอยู่บนฐานของขันธ์ห้า
ครับผม
และเป้าหมายสำคัญของการประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่ใช่แค่การหนีทุกข์ แต่เป็นการพัฒนาความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หรือรอบรู้ในธรรมชาติของทุกข์ ซึ่งมันกินความไปถึงทุกประสบการณ์ที่เราได้รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปพิจารณาต่อมากๆครับ คือเนื้อหานี้ชี้ให้เห็นว่าความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับทุกข์เนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่เราไปเพ่งดูเฉพาะความทุกข์ที่มันเจ็บปวดชัดๆเท่านั้นนะ แต่มันมาจากการตรวจสอบองค์ประกอบพื้นฐาน แล้วก็กระบวนการรับรู้ที่ทำให้เกิดทุกๆ ประสบการณ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือเฉยๆก็ตาม
อืม ค่ะ
ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า จะเป็นยังไงถ้าเราลองเอาแว่นขยายแห่งความเข้าใจแบบนี้ มาส่องมองสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอย่างต่อเนื่องดู
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ